ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันได้รู้กันนะครับ เนี่ยนะครับก่อนอื่นผมก็ต้องให้ดูพื้นที่ก่อนนะครับ นะครับ นะครับ ที่ผมจะมาให้ดูวันนี้นะครับคือการมาซ่อมข้าวนะครับซ่อมข้าวนะครับเนี่ย นี่ก็คือ เครื่องซ่อมของผมนะครับผมก็ทำมาเองนะครับ เนี่ย เขาเรียกว่าอีจ๊อบนะครับคืออีจ๊อบนะครับ ซ่อมข้าวโดยไม่ต้องปวดหลังและ ไม่ต้องก้มนะครับแล้วก็ให้ข้าว ออกคันกันนะครับออกรวง คันกันนะครับโดยที่ เขาไม่ต้อง ได้ ออกทีหลัง เหมือนกับเราไปถอนเป็นต้นแล้ว มาปักดำเอาเหมือนนาดำเหมือนสมัยก่อนนะครับ ก็ผมใช้วิธีนี้นะครับ แต่ปกติแล้วนะครับมันก็ซ่อมได้ตั้งแต่ข้าว เอาน้ำใส่รอบแรกตั้งแต่ข้าวอายุได้ สองอาทิตย์ขึ้นไปละนะครับ เนื่องจากผมเองก็ไม่มีเวลานะครับ ก็วันนี้ก็จะมาซ่อมแล้วก็มาจะให้ท่านผู้ชมได้ดู สักหน่อยนึงนะครับการซ่อมข้าวนะครับซ่อมยังไงให้ ข้าวออกพร้อมกันนะครับไม่ให้ข้าวเขาสมนานนะครับ นี่ผมก็ให้ดูพื้นที่ก่อนนะครับ ในการซ่อมนะครับก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ไม่ซ่อมก็ได้นะครับเนี่ยไม่ซ่อมก็ได้แต่ผมก็จะมาซ่อมเขาหน่อยนึงนะครับ เนื่องจากว่า ผมอัด ผมกักเก็บน้ำไว้เนี้ยนะครับผมได้ทำวิดีโอไปแล้ว แต่ผมกักเก็บน้ำเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สิบเซนถึงสิบสองเซนนะครับตอนนี้นะครับ น้ำเนี้ยข้าวก็ได้อายุไป ยี่สิบสอง ยี่สิบสามวันแล้วนะครับ ก็ พอที่ผมเลือกอย่างเงี้ยนะครับ ที่กักน้ำไว้เยอะเนี้ย ผมต้องการ ให้เขาฆ่าวัชพืชที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าเขาไว้นะครับ ยาฆ่าหญ้าเขาไว้ก็เหมือนที่ผมได้ทำวิดีโอไปแล้ว ผมเลือกเอาสิ่งนี้นะครับซึ่ง การมาซ่อมการที่ ข้าวไม่แตกกอเนี่ยผมถือว่าไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับแต่ผมให้ความสำคัญ ที่เยอะนะครับที่ตรงเนี้ยนะครับคือการผมต้องการกำจัดวัชพืชนะครับ กำจัดวัชพืชผมเลือกเอาทางนี้นะครับผมพึงเลือก กักเก็บน้ำไว้เยอะนะครับไม่งั้นก็ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับนี่ ข้าวผมก็ยังโหน้ำนี่ละนะครับ แต่เขาก็ไม่ตายละโหน้ำอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็คือมันแตกกอไม่ได้มันก็จะห่างไปหน่อยนึงนะครับ นี่ก็ผมเลือกเอาวิธีนี้นะครับ ก็เหมือนผมเคยได้พูด ไปแล้วนะครับผมก็เคยได้บอกท่านผู้ชมไปแล้วให้เลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ ไม่ ที่ยืน หยัดอยู่สองอย่างเนี้ยนะครับจะเอา ไม่ให้ข้าวเราตายหรือเราต้องการกำจัดวัชพืชนะครับตรงนี้ก็ ถ้าใครไม่ได้ชมได้ดูก็ให้ไปชมไปดูวิดีโอย้อนหลังนี้ซึ่งผม ลงไปก็ยังไม่นานนะครับอันนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมมาดูก่อนนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครคิดอยากจะซ่อมนะครับผมก็เลยทำ วิดีโอนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับคือการซ่อมข้าวไม่ให้ข้าวสุ ไม่ให้ข้าวโทรมแล้วก็สะดวกสบายนะครับ ในเมื่อถ้าท่านไม่ทำอย่างผมเนี้ยนะครับ ให้ท่านใช้กระเสียมนะครับกระเสียมที่เราดูน้ำนาจุกน้ำนาเนี้ยนะครับ แซะแซะแซะเป็นก้อนไปนะครับก็ไปวาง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  เขาไว้นะครับ ดีกว่าไปดำนะครับข้าวเขาจะไม่โทรมนะครับข้าวเขาจะไม่ได้โทรมนานนะครับ นี่ก็คือการซ่อมข้าวนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะขอ ให้ <coughs> ทำให้ดูให้ท่านผู้ชมไปดูก่อนนะครับนี่ผมก็ตักมาอย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็ไปวางเลยนะครับสำหรับที่ตรงไหนมันห่างนะครับนี่ นี่นะครับก็ไปวางไว้อย่างนี้นะครับ เราก็ไปเอาตรงที่มัน ทีๆหน่อยออกมานะครับ ก็มาวางไว้นะครับก็มาวางไว้อย่างนี้นะครับ แล้วมันมีข้อดีคือเขาข้าวไม่ค่อยโทรมแล้วเราซ่อมข้าวแต่เล็กเนี้ย เราทำอย่างเงี้ยน้ำเขาก็ไม่ท่วมนะครับนี่ ผมก็จะให้ท่านผู้ชมมาดูนะครับ เราก็ไปตักเอาที่ตรงไหนตรงไหนมันหนาหน่อยนะครับ ตรงไหนที่มันทีนะครับนี่ นะครับก็ไปวางไว้นะครับ ก็แค่นี้เองนะครับครับ นี่ผมก็ ขอซ่อมขอทำก่อนนะครับเดี๋ยวผม ทำแล้วผมจะให้ดูทีหลังนะครับวันนี้ก็มือเดียวไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะครับ ครับเมื่อในเมื่ออย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เป็นผลผลิตของเราทั้งนั้นนะครับเนี่ย ถึงจะ ตกโมงหรือว่าถึงข้าวเขาจะตายเล็กโมงเล็กโมงใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราซ่อมได้ก็เป็นการดีนะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ย นะครับ มันเป็นผลผลิตของเราทั้งนั้นนะครับ นะครับ ไปตักมาวางนะครับ ก็ดูที่ตรงไหนที่มันหนาหน่อยนะครับ นะครับ ครับ นี่ก็คือการซ่อมข้าวนะครับ สำหรับคนที่ทำนาเยอะเนี่ยนะครับก็คงอาจจะไม่ทำนะครับ ก็แล้วแต่นะครับอันนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ ไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะ ไม่ใช่เป็นที่จำเป็น สำหรับบางคนนะครับแต่ผมเพิ่งไม่ได้ทำนาเยอะผมก็ว่าจำเป็นนะครับซึ่งเป็น สำหรับผมนะครับผมก็ไม่ได้ทำนาเยอะเท่าไหร่นะครับ สำหรับ ผมพื้นที่ก็ สำหรับฤดูนาปังก็แปลงนี้แปลงเดียวนะครับ ก็ซึ่งเราทำมันก็มันเป็นผลผลิตของเราทั้งนั้นนะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้มาชมกันนะครับ ก็อาจจะตาลายมากนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชม ได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ นะครับ เพราะผมต้องหันไปตาม ที่ ผมเอาต้นข้าวออกมานะครับ ต้นข้าวเขาก็ไม่ได้ ถี่อะไรนักหนานะครับแต่เราก็เอามา มันก็ ถ้าเราเปรียบเทียบกับนาดำแล้วมันก็ยังดีกว่านาดำนะครับ ที่เราเอาออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ ถึงจะห่าง ไปกว่านาดำเลยนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ซ่อมข้าวนะครับ นะครับก็ติดออกมาประมาณนี้นี่นะครับ ดินเข้าออกมาแล้วแต่เราจะเอา ดินเยอะดินมากดินน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาเยอะนะครับต้นข้าวนะครับ สักสามสี่ต้นก็พอนะครับ นี่นะครับแล้วแต่ว่าเราจะใส่ แล้วเราจะ ซ่อมถี่ซ่อมเราจะใส่มากใส่น้อยแค่ไหนนะครับ มันอยู่ที่เรานะครับ นี่ก็อยากจะให้ ทำเป็น ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่ข้าวผมก็ไม่ได้ถี่มากนะครับผมก็เอามา นี่ประมาณนี้นะครับ ครับ นี่นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ จากที่ เป็นตกโมงเวิงวางเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวก็อีกวันสองวันเขาก็ตั้งต้นขึ้นลิฟต์ละนะครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ เนี่ยนะครับในเมื่อสภาพเป็นอย่างเงี้ยนะครับ บางท่านบางท่าน บางคนท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ อาจก็คิดว่าเออไม่เป็นไรช่างมันเถอะนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะครับหลายที่หลายโม่งนะครับ หลายปากหลายอะไรเนี้ยนะครับ มันซึ่งมันเป็น มันมีผลต่อผลผลิตเราทางนั้นเลยนะครับ ถ้าเรามองลึกๆไปถ้าเราไม่มองข้ามนะครับถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ นาเขามันถ้านาเรามันเป็นเยอะอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราไม่ซ่อมไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็หมายถึงว่าผลผลิตนะครับ ผลผลิตของเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้อง มาให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับคือการซ่อมข้าวนะครับก็อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราซ่อมได้นะผมก็ถือว่าเป็นการดีนะครับเป็นการดีเนี่ยก็หลายต้นเลยนะครับ ถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็น ปักใหญ่ๆเป็นที่อย่าง ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับหลายที่เข้าหลาย นั่นเข้านะครับ มันก็หมายถึงว่าข้าวหลายรวงเข้า หลายลิตรหลายถังหลายกิโลเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ ชมได้ชมกันนะครับได้ดูกันนะครับ ก็ถ้าเราใส่ใจเนี้ยนะครับ ทุกอย่างเนี้ยนะครับ ผมว่า มันจะดีขึ้นนะครับมันจะดีขึ้น ถ้าเราไม่ไม่มองผ่านนะครับ บางครั้งสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี้ยนะครับก็บางคนก็ว่าช่างมันเถอะช่างมันเถอะนะครับ อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเราวางผลผลผลิตแล้วนะครับ ก็ผมก็คิดว่าควรทำนะครับก็คิดว่าควรทำควรซ่อมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับ ผมจะมาให้ ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับดูอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรทำนะครับผมไม่ควรทำ ผมต้องบอกก่อนว่าที่ไม่ควรทำเนี่ยเพราะอะไรนะครับ ท่านผู้ชมต้องรู้นะครับว่าที่ท่านผู้ชมจะทำเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมกำลังเดินมานะครับ ท่านผู้ชมต้องรู้นะครับ ผมขอย้อนไปให้ท่านผู้ชมถ้าใครได้ติดตามผมมาตั้งแต่ต้นเนี้ยนะครับตั้งแต่ต้น ต้นที่ผมทำช่องมาเนี้ยนะครับ นี่นะครับคือสัญญาณเตือน เกษตรกรชาวนามือใหม่นะครับเนี่ยท่านท่านผู้ชมก็จำได้นะครับต้นไม้ต้นเนี้ยนะครับเนี่ยผมก็เคย ให้ดูบ่อยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับที่มีปัญหาเรื่อง ที่ผมได้ให้ดูไปเรื่องข้าวดิดข้าวเด้งนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยยาวไปเนี้ยเนี่ยแม่นทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับซึ่งอยู่รอบข้างก็ผมเนี้ยนะครับ แล้วบางคนก็เห็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ในเมื่อยกขึ้นยกคันนาใหม่อย่างเงี้ยนะครับ ในเมื่อยกคันนาใหม่อย่างเงี้ยเนี่ยข้าวเขาขึ้นพืชเลยข้าวอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นพันธุ์เดียวกันหรือว่า จะเป็นพันธุ์ที่เราเบากว่า อายุการเก็บเกี่ยวน้อยกว่าที่เรา ทำไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะเห็นเนี่ยนะครับข้าวข้างนั้นนะครับ แล้วทีเนี้ยบางคนว่า ทำไมไม่หอน ข้าวอย่างนี้ไปซ่อมเอาทั้งที่ก็ข้าว พันธุ์เดียวกันแท้ๆนะครับเนี่ยนะครับ ส่วนมาก ยกคันนาใหม่ขึ้นคันนาใหม่เงี้ยนะครับเนี่ย พุดเลยข้าวทางนั้นนะครับ แล้วที่ทำไมผมบอกว่าไม่ให้เอาตรงนี้ไปทำนะครับ ผมก็บอกแล้วว่าข้างๆเนี้ยนะครับมีข้าวดิดข้าวเด้งเต็มหมดเลยนะครับ แล้วบางทีรถเกี่ยวเข้ามาเนี้ยนะครับ ซึ่งมันพุ่งเข้ามานานาเราเนี้ยเนี่ยนะผมก็แก้ปัญหาพยายามแก้ปัญหาก็เรื่อง ที่เกี่ยวข้าวข้างเคียงที่ เม็ดข้าวดีดข้าวเด้ง บางอย่างก็เขาล่วงมาล้มพับ ข้ามคันนามาหาเรามั่งหรือว่าเวลารถเกี่ยว มันออกกับฟางพุ่งมามั่งเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าเราไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับอย่างว่าเราจะไปหอนนา ครับอย่างเราก็ที่จะไปหอนนาคนอื่นเนี่ยเราต้องรู้เราต้องเห็นก่อนนะครับเราต้องเห็นก่อนว่า เขามีข้าวดีดข้าวเด้งไหมนะครับที่เราจะไปหอนเนี่ยเพราะผมเคยเห็นนะครับเพราะผมเคยเห็นผมถึง อยากจะออกมาไม่ให้ไม่ให้ทำนะครับ คือทำไมไม่ให้ทำคือมันจะมีปัญหานะครับ มันจะปัญหา ของเราคือมันจะแก้ไม่ตกนะครับมันอาจจะเป็นระยะยาวไปอาจจะเพิ่มปัญหาให้เรายาวเลยนะครับ คือถ้าเราเอาไป ปลูกเอาไปดำเอาไปซ่อมแล้วเนี่ยนะครับถ้าไปเจอ เม็ด หรือไปต้นข้าวที่เราขึ้นมาเนี่ยเนี่ยนะครับอย่างคันไหนผมไม่เห็นเนี่ยเนี่ยเขียวพืชอย่างเงี้ยนะครับ บางส่วนเนี่ยมันมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนคือข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยนะครับ แล้วเราหรือจะไปเสี่ยงตรงนั้นนะครับสู้สู้เราตัดไฟแต่ต้นลมดีกว่าไม่ต้องเอาตรงนี้ไปทำนะครับนี่นะครับผมเชื่อว่าหลายคนไม่ไม่ไม่มีคนพูดไม่มีคนบอกนะครับ ไม่มีคนบอกนะครับ แต่บางครั้ง ท่านผู้ชมก็อาจจะลืมนะครับผมผมผมก็เลย มามาบอกใน วิดีโอนี้นะครับบางครั้งก็ลืมกันได้นะครับ ถ้าเผื่อว่าท่านผู้ชม ได้ชมแล้วก็อาจจะว่าเออเคยเห็นคนนั้นคนนี้พูดมานะครับ ในวิดีโอนั้นในวิดีโอนี้นะครับ นี่คือไม่ควรทำนะครับ คือไม่ควรทำนะครับ ควรน่าจะเอาข้าวกลางนาที่ข้าวเราหว่านนะนะครับ ไปซ่อมดีกว่านะครับดีดีกว่านะครับ ซึ่งมันไม่เสี่ยงนะครับ ซึ่งมันไม่เสี่ยงนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าเออเสียดายมันข้าวดีข้าวมันขึ้นก่อนถอนไปซ่อมมันก็หันกันอยู่ดีนะครับ แต่ผมบอกว่าไม่ควรทำเราเสี่ยง เราเสี่ยงการที่เป็นข้าวดีดข้าวเด้งอย่างนั้นนะครับ อย่างที่เรา นาเราเนี่ยนะครับ เกิดตกเป็นโม่งเป็นปากที่เยอะๆเนี่ยเราไปซ่อมไปทั่วเนี่ยนะครับ บางทีตอนข้าวออกมาเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นก็มีนะครับ บางบางชนิดบางพันธุ์เนี่ยมันไม่ได้โผล่ขึ้นมาสูง กว่าข้าวเราเลยก็มีนะครับ เนี่ยผมผมเพิ่ง อยากจะมาบอกนะครับ ที่ที่ไม่ควรทำนะครับ อาจจะไปสร้าง ครับอาจจะไปสร้างปัญหาใหญ่ให้เราทีหลังนะครับ อาจจะไปสร้างปัญหาใหญ่ให้เราทีหลัง เราควรหลีกเลี่ยงนะครับ ผมบอกเลยว่าควรหลีกเลี่ยงไม่ไม่ควรเอาตรงนี้ไปทำนะครับ ครับ สำหรับการวิธีซ่อมข้าวหรือสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ก็ ผมก็จะมา บอกกล่าวนะครับก็สิ่งไหน ที่พอจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ